อย่าแซวอย่าแซวครับผมอย่าแซว้ครับคนนี้
โอ ย
จับบอลเอาบอลกลับไปยิงเล่นที่บ้านคนเดียวไหมครับ
ไม่ได้จริง
โอ้โหกองเชียร์มาเพียบครับห้องสิบครับ
กองเชียร์ห้องสิบนี่สุดยอดมากเลยครับผม
เสี่ยวสองนี่ตบมือกันใหญ่
บอลอยู่กับแบงค์ครับผมแบงค์ทำยังไงแบงค์จ่ายข้ามฟากไปให้นนท์
ไม่ต้องรีบครับห้องผมครับไปเรื่อยๆครับ
ไปครับข้ามของให้แจ็คครับผม
รอบนี้มาแล้วครับจับเก่งเล่นกันเอาสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
แจ็คทำยังไง ลูกนี้ครับโอ้โหแบงค์ไม่ทันเลยครับผม
บอลออกงวดนี้งดวาง
เอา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  เอา เอาละครับตอนนี้พัชระครับดาวซัลโว
บอลไปฝังสกอร์เพื่อแบบงงๆครับ
ตอนนี้พัชระนำเป็นดาวซัลโวครับผมสองประตูแล้วครับผม
ไม่ครับขึ้นไปเที่ยวอาบน้ำนัดครับนัด โดนโดนไปแบบงงๆ
นี่นี่นี่คนนี้เขาทำสองประตูครับผมคนนี้
อ๋ออยากอยากมีส่วนร่วมใช่ไหมครับ
อย่าครับผม
นายณรงค์ฤทธิ์ครับสองประตูเท่ากันครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ออกตัวไอ้สัตว์
แบงค์อยู่กับนนท์ครับผม
เฮ้ย
นนท์ทำไมเดินเข้าเข้าไปก่อน
เฮ้ย มันห้องสิบเอ็ดอ่ะ
แม่พัชระนี่ไม่เสียแรงครับผมที่สู้
อ๋อโอเคได้ห้องสิบอ่า
แต่ยิงแก้ผ้าง่ายกว่านะครับ
อย่าบีบมือแรงนะอย่านะ
อย่าถาม ตีฝ่าไทยรอบนี้ บอยเตะขึ้นมาสุดท้าย
เอา
ไม่เป็นการหลอกครับผมเป็นการหลอกบอกไป
บอกแล้วอย่าวู้อย่าวู้ ผ่านไปห้านาทีแล้วนะครับเหลืออีกสิบนาทีไม่รู้จะเล่นให้กูบอกทำไมตั้งสิบนาที ไม่เข้าใจครับ
เออคุณน้องครับผมช่วยกรุณาถอยถอยหน่อยครับผมเพราะว่า
เอาเปลี่ยนตัวห้องสิบสองเปลี่ยนตัว
ส่งพลลงมาครับผมพลครับโหคนนี้
ส่งตรงมาจากใต้ครับเพิ่งขึ้นเครื่องบินมา
รอรอรอเล่น
โว้ย
เอากรรมการไม่เอา นิดเดียวนิดเดียว
นะครับ
ตอนนี้พอ
โอ้โห พัชระเกือบทำให้ผิดด้วยครับผม
ไอปี้ยืนเฉยๆไม่ทำเหี้ยเลย
พัชระผมว่าคุณลงหน้าโกทำแฮตทริกอย่างเดียวดีกว่าครับ
สังเกตจากเบอร์พัชระนะครับ
ง่ายกว่าครับเชื่อผมครับไม่ต้องวิ่งครับ
สังเกตจากเบอร์พัชระครับหนึ่งร้อยหนึ่งนี่คือประตูที่เขาจะยิงในนี้นะครับ
อืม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 
มึงอัดฉีดเพื่อนๆหน่อยเฮีย
ตรงนี้แหละครับ
เฮ้ยแบงค์ร้อยไม่ได้นะ
เออแบงค์ร้อยไม่ได้
เฮ้ย ห้องเราลูกเท่าไหร่วะ
ก็พัชระนะครับกองหน้าของห้องสิบนะครับส่งตรงมาจากที่ไหนครับคุณพ่อกอง
ไม่รู้เนี่ยกูจะไปซื้อน้ำเนี่ย
ใช่ครับร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดนะครับดูจากเบอร์เซ่ครับ เปิดมาครับโอ้โหพัชระพัชระจับได้
พัชระอีกแล้
โอ้โห
ว
เผลอไม่ได้นะครับคนนี้นะครับพละ
เฮ้ยท็อปแม่งยิงได้เยอะ
แล้วมึงจะเผลอกันทำไม
ตอนซ้อมแม่งยิงคนเดียวอ่ะตอนซ้อมแม่งยิงอยู่คนเดียวอ่ะ
บอลอยู่กับเจม เจมเปิดตรงนี้ส่งให้พลพลทำยังไงพลพล
ห้องสองครับเปลี่ยนเสื้อนะครับเปลี่ยนแล้วเรียกผมด้วยนะครับอย่าลืมเรียกนะครับ
บอลอยู่กับเนิร์ฟครับเนิร์ฟจ่ายให้พัชระกระชากทำชิ่งเนิร์ฟวิ่งไม่ทันนะครับ
มึงทำไมไม่โทษพัชราครับจังหวะเมื่อกี้
พัชระไม่ยิงมันผิดครับผมเมื่อกี้
อ๋อมันยิงไปสองลูกมันไม่ผิดครับวันนี้
ใช่ครับผมมันไม่ผิดครับผม
วันนี้มันหล่อครับออกไปโค้กฟรีครับ
โค้กนะครับ
โปรคาดิวซื้อเองครับโค้กฟรีครับ
เอาละครับมันไม่ดีครับผม
เดี๋ยวเขาลงมา
โอ้โหสุดจริงสุดจริงไกลครับโอ้โหยิงไกลมาก
เขาบอกอะ
บอลอยู่กับ ป่าน ป่านทำยังไงครับป่านรับลูกนี้จะให้
อะไรอะครับเล่นอะไรของคุณครับ
ไม่ใช่ครับเขาไม่เอาเข้ามาเอาบอลนะผม
อ๋อ
ป่านไม่ผิดครับลูกนี้ บอลอยู่กับแบงค์แบงค์ส่งให้ แจ็คครับผม
แจ็คแฟนใครครับ
แจ็คธรรมรัตน์ครับผม
แฟนฉัน
อยู่กับเจมเจมยกไปซ้ายเจมจะชาร์จครับเจมจะเปิดติดเน็ตโดนไม่สกัดได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยนไม้โยนไม้สองตัว
เพนกวินครับ เพนกวินครับทางนี้ด้วยครับเพนกวินครับ
เฮ้ยโอลานด้วยโอลานด้วยมอสโอลานด้วย
เอาละครับ ผมลงไปเป็นแฟนแล้วเขาหมดกันภาพผมลงเองนะ
โน
รู้แต่อ้าปากครับทำไมอ่ะเหลือสลบ ที่ปากยังเหม็นอ่ะ ยิงแล้วยิงแล้ว
อุ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยล็อบเบนเนี่ย
ด่าไม่ได้เลยครับด่าไม่ได้เลย ด่าแล้วขึ้นด่าแล้วขึ้น แล้วแล้วครับ เบอร์เจ็ดไม่รู้ชื่ออะไรครับ ไม่รู้ชื่ออะไรเลี้ยงไปแล้ว
เข้าข้างประตู